ที่นี่ บราซิล ที่นี่บ้านแหลมเพชรบุรี
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come with me Travel แล้ววันนี้นะครับ เราจะพามาจุดชมวิวบ้านแหลมนะครับ เป็นทาง เป็นร้านอาหารที่ชื่อว่ายุ้งเกลือ แล้วก็มีจุดชมวิวที่เราสามารถเนี่ย เดินออกไปชมวิวนาเกลือ มองแบบว่ามุมกว้างๆทอดสายตาเหมือนทะเลเลยฮะ แต่เป็นนาเกลือนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ ตรงนี้ เป็นทางไม้ไผ่นะ ต้องเดินระวังนะครับ เป็นทางไม้ไผ่ โอ้แต่วิวสวยเกิน มาช่วงเย็นๆแบบนี้นะ ไม่ผิดหวังเลย มาถ่ายรูปมานั่งเล่น แล้วก็มีอาหารให้รับประทานนะ ทุกคน ด้านหลังผมนี่เป็นแลนด์มาร์คกังหันลมนะ สวย ถ่ายรูปยังไงก็สวย ดูวิวพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะทุกคน จะพาไปเดินข้างในเลย ตามผมมาเลยครับ แหมวิวสวยจริง วิวสวยจัดๆเลย สำหรับคนที่กลัวกลิ่นเกลือนะ ผมรู้สึกว่ามันหอม แล้วก็ไม่ได้กลิ่นเกลือไม่ได้มี จุดนี้ก็ สามารถเดินขึ้นไปเล่นข้างบนได้ นี่ไงถ้ามีคนถ่ายรูปให้นะผมจะขึ้นไปนะ แต่นี้มันไม่มีคนถ่ายรูปให้ สลับกล้องดู อ๋อ เนี่ยสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะ ก่อน วิวซะก่อน วิวสวยเกิน โอ้ กลับมาดูหน้ากู อย่าเพิ่งเบื่อกัน เดี๋ยวขากลับผมจะถ่ายให้ เป็นกล้องหน้าทั้งหมด ตอนนี้ ดูหน้าผมไปก่อน สวยจัดก็เดินออกไปได้ไกลเลยนะ เข้าใจถึง แล้วเป็นอะไรที่แบบเข้ากับธรรมชาติและไม้ไผ่ ทางเดินไม้ไผ่ มันไม่ขัดตามันดูมันเข้ากับสภาพนาเกลือ เข้ากับพื้นที่ ดูแบบลงตัว ในมุมของนักออกแบบ มองแล้วรู้สึกว่าลงตัว แล้วก็สวยงามจริงๆเพราะว่า มันไม่ได้ใช้เหล็ก แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรโครงสร้างของวิศวกรรมที่ซับซ้อน ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ ไม้ไผ่ นะ ดูวิว 360 องศาสวยมากทุกคน รอบๆตัว อันนี้คือถึงจุดที่ไกลที่สุดแล้วผมก็เลยหมุนให้ดูหนึ่งรอบ ตรงนี้เป็นสะพาน โอเค สลับให้ดูนะทุกคนเป็นสะพานแบบ สะพานแขวน สะพานแขวนนะเดินต้องระวังเลยนะ ดีนะที่มาคนเดียว โอ้ มันแบบน่ากลัวแอบน่ากลัวอยู่ ไม่ได้ไว้ปั่นน้ำหรือปั่นอะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะมันไม่มีสายพานที่จะไปปั่นไฟหรือว่าอะไรสักอย่างนะ เขาน่าจะไว้ทำอะไรสักอย่างนึงนะ อ๋อ ตึก สวยมาก ยุ้งเกลือ แล้วตรงนี้ก็ตรงใบพัดนี่ก็มีข้อความเขียนว่ายุ้งเกลือตรงนี้มีข้อความเขียนว่ายุ้งเกลือซึ่งเป็นชื่อเดียวกับ ร้านอาหารที่อยู่ทางด้านหน้า สวยเกินคำบรรยายนี่ถ้ามีแฟนแล้วพาแฟนมานะ โรแมนติกสัสๆเสียดาย ไม่มีแฟน ตีตีติวใส่ดนตรีแบบว่า บิว บิวสุดๆเลยตอนนี้ ใส่เพลงดนตรีแบบซึ้งๆเพลงแบบอกหักอกหักหน่อย เข้าบรรยากาศ ข้างหน้านี่เป็นซุ้มประตูสวยด้วยนะซุ้มประตูโค้ง โอ้โห จริงๆเขาไม่ให้เข้า รู้สึกว่าร้านอาหารจะปิดแล้วนะตอนนี้มันเป็นเวลา 4-5 โมงเย็นแล้ว ด้านหน้าผมนี่เป็นซุ้มประตูโค้งสวยเลย ไปสลับกล้องให้ดูนี่โอ้โหดูเห็นไหม ดูนะทุกคน เป็นโค้งสวยมาก มีต้นไม้ประดับด้วย รอดอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวผมจะพาเดินไปทางเก่านะแล้วก็ใช้กล้องหน้าจะได้ดูแบบวิวทิวทัศน์เต็มๆสวยมาก ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก วิวแบบว่า เหมือนเราไปนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลเลยแต่ว่านี่เป็นทะเลเกลือ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเค็ม คือถ้าเทียบกับทะเลแล้วนะความเหนียวกับลมที่มานี่นะ ไม่เหมือนกันเลย คือ เราจะไม่ได้รู้สึกสัมผัสถึงไอเค็มไอเกลือเหมือนอยู่ทะเลอะ ถ้าทะเลเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความเหนียวตัวนิดหน่อย นะแต่ถ้าบริเวณเนี้ยไม่มีเลย ลมกลิ่นอะไรก็ไม่มีเลย หอมสดชื่นไม่ได้กลิ่นเกลือเลยนะ ผมก็มั่นใจว่าจมูกผมดีพอ ไม่มีกลิ่นเกลือมีแต่ กลิ่นความสดชื่นของธรรมชาติ โอ้โหแล้ว สุดจะบรรยายนี่ พระอาทิตย์ตกนี่สวยมากทุกคน วิวแบบนี้ แล้วก็มีคนเข้ามาถ่ายรูปเรื่อยๆเลย เป็นดอกรองเท้า สวยจัง บอกไม่ถูกเอาไปทำมิวสิกวิดีโอได้เลยเนี่ยมาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะตรงนี้นะ โคตรจะเหมาะ เพลงแบบซึ้งๆอกหักเลยนะ แต่ตอนนี้มัน เซมาก ตึกนี้ผมว่ามันยังใหม่อยู่นะ เพราะว่าเหมือนกับ ยังไม่ค่อยมีใครรู้ นะว่ามันมีแบบนี้ด้วยคนที่ขับรถผ่านเนี่ยก็เห็นแต่ ร้านอาหารก็ไม่ได้เห็นว่าหลังร้านเนี่ยมันมีอะไร แบบนี้ สวยจัด ร้านอาหารข้างหน้านี่นะทุกคน วิวแบบนี้ วิวอย่างนี้ โอเคไปต่อ ข้างล่างก็เป็นนาเกลือเลย นะลงไม่ได้นะทุกคนลงไปนี่จมเลย เป็นโคลน เป็นเกลือ สวยจัด ใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นระบบกัน ไม่จำเป็นต้องใช้โหมดกันสั่นเลยทุกคน เนี่ยถือว่าไม่ได้โหมดไม่ได้แบบว่า มีกันสั่นนะ สวยเหลือเกิน ไหนๆมาแล้วพาขึ้นไปหน่อย ผมอยู่ตรงยอดข้างบนนะเดี๋ยวสลับ ที่นี่ บราซิลไม่ใช่ ที่นี่บ้านแหลมเพชรบุรี เสี่ยวมือถือตกจิ๊บเป่ง ปิดคลิปที่ตรงนี้เลยแล้วกัน เอา background สวยๆนี่เลยแล้วกันทุกคน background ก็ย้อนแสงด้วย พระอาทิตย์ตก กังหันดีกว่าเนี่ย เป็นเส้นนำสายตาได้ดีภาพก็จะได้ดูดีขึ้น นะทุกคน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับจุดชมวิวบ้านแหลมของเรานะบ้านแหลมเพชรบุรีนะ ทางที่จะออกไปเส้นพระราม2คลองโคน มาทางแหลมเหลวนะบ้านแหลมแล้วก็ตรงออกมา อยู่ทางซ้ายมือสำหรับทางที่จะออกไปพระราม2แต่ถ้าเข้ามาจากคลองโคนก็อยู่ทางขวามือนะทุกคน สวยมาก แล้วทางเข้าจะมีร้านอาหารที่ชื่อว่ายุ้งเกลือ สวยงามบอกได้คำเดียวว่าใช้คำว่าสวยงามเปลืองมากๆแล้วถ้าใครชอบคลิปรีวิวที่เที่ยวแบบนี้นะครับ ที่เที่ยวสนุกๆสวยๆอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM2 ด้วยสำหรับวันนี้ CWM2 ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
All right, you ready?
Street Fighter 6.